น้องเพลงเตรียมตัวนะลูกจะได้แต่งตุงแต่งตัวแล้ว
ค่ะ
บอส
เนี่ย
ผมมีแนวสีสารภาพ
สารภาพอีหยังนะ
เป็นจังไดบุเดี๋ยวนี้เป็นเป็นมักสาวเฒ่าจังไดบุ
<laughs> มักสาวเทา
แม่นครับอยู่หน้าเวทีแม่ย่ามไปร้องเพลงแบบมีแต่ผู้สาวแบบสาวใหญ่สาวเฒ่าเป็นเป็นใจบ่อยู่กับเมียกับตัวจักสิเรียกผู้ใดจังซี่แหม
เฮ้ยมึงก็อายุยี่สิบปีสิมามากูสาวอุ้ยยังไม่เปิดเผยอายุไม่ใช่หรอ
โอ้ยแม่นครับจะบ่ทันได้เปิดเผยอายุรอเปิดรอเปิดวันเกิด
หรอ รอบเปิดวันเกิด
แม่นครับ
อุ้ยเอาไม่สนะคัดนะคะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะ
แต่ว่า
อีอย่างคะสิมาเป็นคู่เป็นขั้นนี่สิมามี
เจ้าใส่หยังเจ้าคือกินหอมแท้บอส
ผู้สาว
เนากินหอมแท้
หอมบ่
หอมอยู่
นั่น
ดมแล้วมีอารมณ์จังไดบุ
จังหวะเขากระด่ามาแต่ว่าเอาแขนบอสไปดมอีกเนาะด่ามาแม่ได้นี่แม่ได้นี่
เมียครับ
แม่ได้นี่ สิไม่ยัง
จะใส่ใส่ตัวอย่างนี่คือหอมเอ้าบอก
ข้าจันผู้ใหญ่บ้านสิมักฉันบ่เนาะ ที่ล่ะนี่โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว
แม่นบ่ครับ
เอาแขนมาเอาว่างไปเถอะกันอันนั้นน่ะ สิมามักผู้สาวอีหยังแล้วบางอีไข่กับบ่ทันหลอนอยู่ฮือแขนขึ้นมาทั้งสองข้าง เออ เดี๋ยวบางอีไข่บ่ทันหลอนนี่สิมามักสาวมักนั่นมักนี่
<laughs> สาวเฒ่า มักสาวรุ่นใหญ่เนาะ
เอาลองหูเบิ่งดู อืม โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว
ไม่แพ้ค่ะ แต่หนูเขามาโตเกียวแพ้ว่างนี้
เออน้องเพลงขาวขึ้นเห็นบ่เออเห็นบ่เห็นบ่
แค่ขอไทยอีกเลยค่ะจากหน่อย
ได้เดี๋ยวอย่าป้าท่าข้างเดียวกันอย่าป้าท่าข้างนั้นท่าข้างเดียวกันโอ้ยกูสูนได้ดอก นี่
คือจังไดวะเนี่ยคือ
คุณครูเดี๋ยวคุณส่งสีออร่าขึ้นนะคะ
แมน
แม่นบ่ครับ
เนี่ยท่าข้างเดียวก่อนนี่บังเด้อบังเด้อบังเด้อ
บ่แปลกหรอกเป็นหยังบอสบิ๊กแล้วเป็นหยังบอสบิ๊กแล้วคือมักเมียเฒ่า
เอาเนี่ยเถ่ากระทางเด้อค่ะเถ่าฉันกับบ่เดน
แต่ก็มีจุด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 
เถ่าฉันกับเมียนเด้อเต็มส่งอยู่ นี่ กูเตอร์มาดูอ่ะยื่นแขนมาสองข้างค่ะ เอา ต่างกันบ่เอา ต่างกันบ่เอา เลิศบ่เอา
โอ
จึงบ่พี่น้อง
้
โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวนะคะทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้คุณแม่จัดโปรเอาง่ายๆเลยจากปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ถ้าใครซื้อในคลิปนี้ก่อนปีใหม่นะคะจ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบบาทจากสามร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทและยังไม่พอส่งฟรีด้วยและแถมหลอดเล็กหลอดให้ทดลองหลอดพกพาอีกหนึ่งหลอดจึงบ่ ยื่นแขนไปเลยนี่นี่
หอมหอม ที่พิเศษกว่านั้นก็คือหอมมาก
จากสามร้อยเก้าสิบเก้าหลอดเดียวแต่วันนี้สองร้อยเก้าสิบแถมหลอดเล็กให้ฟรีอีกหนึ่งหลอดส่งฟรีแบบโอนปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบบาทนะคะ ใครพิมพ์สนใจได้สิทธิ์นั้นทันทีหรือทักเพจได้เลยนะคะรีบๆเลยนะคะรีบๆเลยนะคะ
โอ้
เลิศบ่จึงบ่
จึงมาก
อุ้ยนี่ล่ะ
ค่ะแตกต่างมากค่ะคุณครู
เลิ
หอมด้วยนะครับ
ศหอมด้วย
ขยอมขยอมบอดบิ๊กแล้วขยอมบอดบิ๊กแล้วก็ติดบอดแพ้วกระดอกกระเดียนแหละเนาะ
ดูที่ล่ะนี่เมื่อกี้ก็ทา
ตัวนี้ของดีติดตัว
เนี่ย ขนาดท่าแล้วท่าอีกยังขาวอีกพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะ